ใครเป็นแฟนคลับรายการ ChaungAsia สองพันยี่สิบสี่ บ้างมาเมาส์ทางนี้หน่อย แสดงความยินดีกับน้องๆทั้ง เก้า คนนะคะ ที่ได้เดบิวต์เป็นวงจีนี่นั่นเอง แต่ว่า อดพูดถึงคนที่ไม่ได้เดบิวต์ไม่ได้นะคะดาได้มุมมองมุมมองหนึ่งอะว่า เฮ้ย ทุกคนบนโลกใบนี้พุ่งเป้าแต่อยากจะประกวดให้ประสบความสำเร็จได้เป็นที่หนึ่ง ต้องดังต้องปังต้องรวย แล้วยังไงอะ ระบบนิเวศของทุกตำแหน่งอะมันสำคัญหมดไหมแฟนคลับก็สำคัญคนดูก็สำคัญ คนที่แม้ว่าไม่ได้เดบิวต์อะคุณก็จะมีเส้นทางอื่นที่แบบมันจะเปิดขึ้นอีกเยอะแยะ คุณเคยได้ยินคำว่า one door close one door open ป่ะ นั่นแหละเมื่อโอกาสนี้มันจบลงเดี๋ยวมันจะมีโอกาสใหม่แบบ ให้โอกาสเราได้เติบโตเรียนรู้อะในทุกๆพื้นที่เสมอ ดังนั้นนะคะการที่เราไม่ได้เป็น เราไม่ได้สำเร็จในสิ่งนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ประสบความสำเร็จทั้งชีวิตนะคะ เดี๋ยวมันจะมีโอกาสดีๆ มีสิ่งดีๆ อะไรเข้ามาให้เราได้เติบโตเรียนรู้ตลอด หรือแม้กระทั่งทั้งน้องทั้งเก้าคนที่เขาได้เดบิวต์แล้ว มันก็ไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่าจะประสบความสำเร็จตลอดไป หรือได้เห็น mentor รับเชิญพิเศษที่เข้ามา ทุกคนก็คือเคยได้เดบิวต์แล้ว แล้วปัจจุบันเป็นยังไง ก็ต้องดิ้นรนก็ต้องหาหนทางในการเติบโตในการประสบความสำเร็จต่อไป เออ มันก็ทำให้ดาได้เลยรู้ว่า แล้วความสำเร็จของชีวิตเป้าหมายความต้องการที่แท้จริงของเราอ่ะ มันต้องการอะไรหรอ จริงๆ แค่เราอ่ะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ก็พอแล้วไหมอ่ะ ต้องเป็นอะไรด้วยหรอ ต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหนด้วยหรอ อืม ประมาณนั้น แล้วพอแบบได้มาถอดบทเรียนนะคะ จากน้องๆเก้าคนเนาะที่ได้เดบิวต์อ่ะอย่างน้องเฉียวยี่หวีเนี่ย น้องปลา ดาเห็นคุณสมบัติในความเป็นผู้นำ คือเขาเป็นคนที่มั่นใจในของตัวเอง เขาอยู่กับปัจจุบัน เขาอยู่กับคุณคุณค่า เขาอยู่กับความสามารถที่ตัวเองทำได้ มันเลยทำให้เขาอ่ะสามารถเปล่งประกาย shining แล้วก็ตกด้อมแม่จีนป๊าดแปดสิบล้านโหวต เออ ยังไม่รวมของขวัญที่เขาได้ในรายการทั้งหมด อือหือ เปย์ฉ่ำจ้ะแม่ ส่วนที่สองน้องรู้อันนะได้เห็นมานานและน้องรู้อันเนี่ยค่อนข้างที่จะกดดันตัวเองมากเกินพอดี มันเลยทำให้เขาอ่ะเป็นคนที่ตั้งใจแต่ไม่มีความสุข มันเลยไม่ shining ไม่เปล่งประกายทั้งที่ศักยภาพเขาเนี่ยเขาได้เป็น main เนาะใน อ่าเป็นเป็น center ของเพลงธีมด้วยซ้ำไป แต่ว่า มันทำให้เขาแบบไม่ได้เฉิดฉายแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาเป็นที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ถ้าเขาปรับตรงเนี้ยน่าจะแบบตกแม่ด้อมแม่จีนได้อีกมากขึ้น คนต่อมาไผ่หลิวไม่พูดถึงไม่ได้ค่ะ จริงๆเป็น main ดิฉันเองนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็เป็น เอฟ ซี น้องตั้งแต่มิสแกรนด์นครพนมแล้ว แต่พอแบบมาอยู่ในวงการไอดอลปุ๊บ น้องโดนดราม่าเยอะมาก ก็เข้าใจว่ามันเป็นสนามอารมณ์ตั้งแต่วงการนางงามแล้ว ก็ไผ่หลิวเขาก็ค่อนข้างเก่งอะแกร่งมากเลยนะ คือก็รับ คอมเมนต์แย่ๆแหละ แต่ว่ามันทำให้เขาแบบกลับมาตกผลึกกับตัวเอง แล้วก็ทำให้เขาแบบเดินต่อได้ อ่าคนต่อมาน้องยีนเนี่ยคือเป็น main น้องเลยนะคะ เป็นคนที่ vocal ก็เก่ง เต้นก็ปัง สิบสี่ ปีที่น้องแบบสู้มาในเส้นทางนี้ตลอดก็ยินดีกับน้องด้วยจริงๆ สมมงทุกประการเลย แล้วก็น้องอีลีนเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่เอาจริงๆ คล้ายๆกับไผ่หลิวนะ แต่ว่าเขาเป็นคนที่มี charisma โอ้โหแค่เห็นหน้าแล้วแบบโอ้สวยช่ำนะคะ ตกเข้าด้อมได้สบายๆเลยก็เลยไม่แปลกที่ทำไมแบบมีแรงโหวตขนาดนี้เนาะแต่คนที่แบบเราว้าวมากนะคะ ก็จะมีน้องหวังเคอร์น้องเสวยเหยา น้องดีดี้แล้วก็น้องเอมม่าเออ คือแบบสี่คนนี้เนี่ย เก่งมากว้าวมากแล้วก็สามารถแบบ ตกด้อมแม่จีนได้ แต่จริงๆคนที่แบบดาเสียดายมากนะ และดาปักเมนไปแล้วก็คือน้องแพรวน้องไอรีนอย่างเงี้ย แล้วก็อีกหลายๆคนน้องอาจิงเนาะ ทุกคนอ่ะคือเก่งมีคุณค่ามีความสามารถหมดเลย ถือว่าในเวทีเนี้ยทำให้แบบ เขาได้เปล่งประกายและดาไม่เคยดูรายการอะไรแบบเนี้ยมาก่อนเลยนะ แล้วก็อู้ทำให้ฉันแบบ ติดหัวปักหัวปั๊มเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเราได้มุมมองได้แง่คิดได้เห็นมุมของจิตวิทยานะคะ การฮีลใจตัวเองนะคะ การอยู่ร่วมกันกับผู้คนอื่น ๆ ในสังคมนะคะ ใครชื่นชอบมุมมองแบบดาที่ได้มาแชร์กันวันนี้นะคะ ก็สามารถจิ้ม TikTok Series เพิ่มเติมได้นะคะ เพื่อได้เรียนรู้จิตวิทยาในการฮีลใจตัวเอง และฝากกดติดตามแชร์ repost คลิปนี้ด้วยนะคะ ดาอัพคลิปพลังบวกทุกวัน และทุกคนเป็นเมนใครบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ เมาส์กัน